แต่ว่าศักดิ์สิทธิ์ก็โต้ทุกเม็ดทุกดอก นี่ครับโอ้โหซ้ายนี้ครับ เตะประเภทว่าบิดลำตัวเตะเต็มแข้งเลยนะครับ ทางด้านมานะศักดิ์โอ้นี่ครับมีกวาดกวาดล่างด้วยนะครับทางด้านศักดิ์สิทธิ์ ดูครับคู่นี้ ประเภทว่าเก๋าทั้งคู่ละมานะศักดิ์นี่โอ้โหนะครับยืนระยะ การชกมวยนี่ ผมว่าประมาณสักสิบปีเนี่ยน่าจะได้ครับ ที่ว่าดังๆนะครับ ทำร่างกายได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์นี่ก็ไม่ธรรมดาครับจอมเก๋าทั้งคู่บ้านใกล้เรือนเคียงครับศักดิ์สิทธิ์นี่ศรีสะเกษครับ เมืองดอกลำดวนแหละครับอ้าวอันนี้เมืองดอกบัว อัดกันหน่อยซ้ายกับขวา นี่หมัดต่อหมัดศอกต่อศอกแข้งต่อแข้งครับคู่นี้ถึงพลิกถึงขิงแน่นอน มานะศักดิ์ขยับเข้าหา ยังชวนทะเลาะสะดุดนิดนึงครับกรรมการผู้ช่วยเหมือนเดิมครับ วันนี้โอ้โหสำหรับศึกวันนี้ครับจะบอกแฟนมวยได้เลยท่านที่มาชม ในบรรยากาศของสนามไอโมบาย นะครับเซียนมวยบอกโอ้โหวันนี้มวยพลิกล็อกกันหลายคู่เลยครับอ้าวมาดูครับยกที่สาม ทางด้าน มานะศักดิ์ยังเหมือนเดิมครับขยับเข้าหาแล้วก็ชวนทะเลาะครับมีออกแข้งขวาตีหน้านำ ถีบซ้ายนี่ทางด้านศักดิ์สิทธิ์ยังยังยังครับขยับหาจังหวะออกแข้งเมื่อกี้ได้ครับเนียนๆแข้งหนึ่งซ้ายกับขวาครับโอ้ยมีแล้วครับลูกซ้ายของทางด้านมานะศักดิ์ โอ้มุ่งมั่นเหลือเกินครับมานะศักดิ์มีฮุกขวาลำตัวแล้วก็ ต่อยซ้าย ทางด้านศักดิ์สิทธิ์นี่ยังยังครับ รู้สึกว่ายังออกอาวุธยังยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังดูช่องทางของทางด้านมานะศักดิ์อยู่ว่าจะมายังไงแล้วก็ชิดแล้วครับ เจ้าพ่อพิตตี้เลยครับเอามาดูครับทางด้านมานะศักดิ์โอ้โหมี เตะตัดครับลูกนี้ ต้องคืนด้วยนะครับไม่คืนไม่ดีแน่ศักดิ์สิทธิ์ออกแข้งขวาหลุดอีกแล้วโอ้โหเอาครับเอายัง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 ครับยังอยู่ล้มแล้วไม่ซ้ำเอาซ้ายของทางด้านมานะศักดิ์ลูกนี้เต็มแข้งศักดิ์สิทธิ์โต้หนักๆแล้วออกออกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะตอนนี้ศักดิ์สิทธิ์ มีออกแข้งซ้าย เน้นในแล้วครับตอนนี้ศักดิ์สิทธิ์ จะเสียบได้ไหมขวางแล้วเสียบออกแข้งขวาก่อนในระยะประชิดโอ้ยมานะศักดิ์เข่าโค้งดอกนี้เต็มเต็มทางด้านศักดิ์สิทธิ์ มีศอกสลับแล้วก็ขวางขวางแล้วเสียบได้ไหมศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นมวยประเภทว่าเสียบ ยัดไส้ได้ดีนะครับ ส่วนมานะศักดิ์นี่ตีโค้งเอานะครับดีคนละอย่างละ ในมานะศักดิ์โอ้ยมีมีหมัดแล้วก็ แทงซ้าย โอ้โหนี่ครับ เข่าของทางด้านศักดิ์สิทธิ์ นี่เข่าแบบตรงๆเลยนะยัดไส้ โอ้โหนี่ทางด้าน มานะศักดิ์ก็เสียบเช่นกัน ยังไม่มีใครยอมใครเลยครับ เอาไม่ถอยแล้วทางด้านศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ชวนชวนชวนเล่นในแล้วชวนทะเลาะในแล้วทำอะไรได้ไหมรัดในรัดล่างแต่ว่าถ้ารัดล่างแล้วยังทำอะไรไม่ได้นี่ลูกมีลูกเตะตัดขาของด้านมานะศักดิ์โอ้ยเขินครับลูกนี้เสียหายเสียหายครับ อ่ะ แฟนมวยวันนั้นเชียร์กัน ก็เหิมเลยคู่นี้นะครับเพราะว่าต่อยกันสนุกโอ้ดูเลยสิครับอาวุธแต่ละเม็ดแต่ละดอกหนักครับทางด้านศักดิ์สิทธิ์ขวาแล้วเสียบได้ไหมออกแข้งซ้ายนี่ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์เน้นในแล้ว ขยับขยับ ขยับเสียบเสียบได้ไหมแทงได้หนึ่งเม็ดพอได้โอ้ยนี่ดอกนี้ทางด้านมานะศักดิ์ไม่ยอมนะครับ แทงแล้วขวางไว้แทงแล้วคาไว้เช่นกันอ้าวมานะศักดิ์ไม่ถอยเช่นกันใครดีใครอยู่ แต่ละโอ้ยลูกนี้ ทำได้ดีครับทางด้านศักดิ์สิทธิ์อ้าวช่วงปลายยกสี่แล้วมาแล้วครับทางด้านศักดิ์สิทธิ์ speed แล้ว speed เร่งแล้ว ออกแข้งขวามานะศักดิ์เสียบขวาคืนเช่นกันเอา นำของสวยๆงามๆมาศักดิ์สิทธิ์เดินบ้างเลยครับตอนนี้โอ้โหนี่ตั้งรับแล้วครับอืมไม่ดีครับไม่ดีครับ ลูกนี้ ยังขยับเข้าหาครับมานะศักดิ์นี่รู้สึกว่าจะ ออกมานะศักดิ์ออกลูกเก๋าแล้วครับนี่ โอ้นะครับเอามานะศักดิ์นี่ จะจะขอสงบศึกแล้วแต่ว่าทางด้านโอ้ยังครับทางด้านคู่นี้ครับอ้าวนะครับถึงจะยังไงก็ช่างก็ มาชูมาที่ทางด้านมานะศักดิ์ปิ่นสินชัยครับ คว้าชัยชนะในครั้งที่ห้าไปนะครับ อ้าวถ้าเป็น